ครับสวัสดีครับผมก็ขอเสริมที่ท่านผู้ว่าและท่านรองเรียนไปนะครับทางกิจการร่วมค้าตอนนี้เราก็เร่งรัดเต็มที่นะครับที่จะคืนพื้นที่ให้ได้ภายในสองสัปดาห์ตามที่ท่านรองเรียนไว้นะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราก็เริ่มงานหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยเมื่อวานเราก็ไปประชุมกันแล้วก็หาข้อสรุปว่าต้องแก้ไขปัญหาอะไรบ้างนะครับ โดยเบื้องต้นโอเคเราใช้กระสอบทรายลงไปแล้วจะเทคอนกรีตนะครับวันนี้ช่วงบ่ายเราก็จะเทคอนกรีตเลยนะครับแต่ว่าเทคอนกรีตเนี่ยคิดว่าเทได้ไม่เร็วเพราะเราต้องเททีละ step นะครับเทแล้วก็ให้มันไหล แล้วก็ให้เซ็ตตัวก่อนแล้วก็ค่อยเทเป็นชั้นๆไป เราก็จะเทคอนกรีตเนี่ยตอนนี้เท่าที่คิดกันเนี่ยเราจะสูงกว่าหลังหลัง อุโมงค์นะครับประมาณสี่เมตร นะครับและหลังจากนั้นมาเราก็ค่อย ค่อยบดอัด พวกลูกรังแล้วก็คืนพื้นผิวถนนนะครับก็ให้เร็วที่สุดนะครับไม่เกินไม่เกินไม่เกินสิบสี่วันตามที่ ท่านรองอธิบายไปนะครับอย่างนั้นก็แต่ผมก็ในนามของบริษัทก็ต้องขอ กราบ ขออภัย พี่น้องประชาชนนะครับที่ไป สร้างผลกระทบก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุการณ์ที่สุดวิสัยที่เราพยายามป้องกันเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่า เป็นเรื่องที่ที่สุดวิสัยนะครับก็กำลังหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่นะครับขอกลับเรียนแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ